มาชมแสงจันทร์ แสงจันทร์กระจ่างนะครับ อันนี้ชมแสงจันทร์ครับผม ชมแสงจันทร์ยามค่ำคืนครับ แสงจันทร์ยามค่ำคืน ตอนนี้แสงจันทร์กำลังเข้าในก้อนเมฆเนาะครับ กำลังเข้าในก้อนเมฆ ว้าย บรรยากาศมืดๆ ครับ วันนี้มืดๆ มืดหลายครับมื้อนี้ ตอนนี้กำลัง อีเกิ่งกำลังเข้าในก้อนเมฆครับ มืดบังสนิทเลย บ่มีแนวเฮ็ดครับมื้อนี้ พามาชมแสงจันทร์ยามค่ำคืน ช่วงนี้ก็จักค่ำเนาะมื้อนี้เนาะ ถ้าออกมาก็คือสิแจ้งดีอยู่ครับ ตอนนี้ลอยเข้าไปในก้อนเมฆแล้ว โอกาสสิแจ้งก็คือสิน้อยหลายครับมื้อนี้เอ้ย โอกาสจะแจ้งก็คงจะมีน้อยนะครับ มื้อนี้พามาชมแสงจันทร์ยามค่ำคืน สวัสดี ออกมา ออกมานะครับเนาะ แสงจันทร์ออกมาครับ สิได้แจ้งๆ บรรยากาศยามค่ำคืนนี้นะครับ โดดเดี่ยวเดียวดายครับ อยู่คนเดียวเงียบเหงาจังเลยเนาะครับเนาะ ชมแสงจันทร์ ลอยเข้าไปในก้อนเมฆเมิดแล้ว อีเกิ่งก็ได้ครับ สิออกมาบ่เนาะ เนาะ อีเกิ่งก็ได้ เข้าไปได้ เมฆหลายครับ มื้อนี้เมฆหลาย เมฆหลายครับ เมฆเยอะนะครับ บรรยากาศท้องฟ้าครับ ท้องฟ้ามืด บรรยากาศท้องฟ้า ท้องฟ้าครับ ท้องฟ้ายามค่ำคืนครับ ค่ำคืนนี้ครับ ค่ำคืนนี้ นั่งอยู่ผู้เดียวครับ มื้อนี้นั่งอยู่ผู้เดียวก็เลยพามาเบิ่งแสงจันทร์ มาเบิ่งแสงจันทร์นะครับเนาะ มื้อนี้ก็ขึ้นไลฟ์ไปแล้วช่วงหนึ่งครับ 20 นาทีครับ ไลฟ์ไปแล้วครั้งหนึ่งช่วงหัวค่ำครับ 20 นาที ก็จะมาพามาเบิ่งแสงจันทร์ แสงจันทร์กระจ่างนะครับ ตอนนี้บ่กระจ่างครับ มืดสนิทครับ เข้าไปในก้อนเมฆ โอ้ย เมฆกะหลายครับ เมฆกะหลาย เมฆกะหลายครับ เมฆก็เยอะมากๆ เลย ขอบคุณเด้อ แวะเข้ามาให้กำลังใจนะครับ แวะกำลังใจทักทายกันยามค่ำคืนนี้นะครับ ทักทายกันยามค่ำคืนนี้ ได้ยินเสียงเพลงบ่เนาะ บาดนี้เนาะ เสียงเพลงก็เปิดดังๆ ครับ เพราะมันอยู่ใกล้ร้านอาหารซะแล้วนะครับ อยู่ใกล้ร้านอาหารนะครับ เบิ่งแสงจันทร์ยามค่ำคืนนี้นะครับ โดดเดี่ยวเดียวดายไร้คนข้างกายนะครับ คันออกมาข้างนอกก็คือสิแจ้งดีนะครับ ตอนนี้บ่ได้ออกมานะครับ อยู่ในก้อนเมฆ หรือขี้ฝ้าเนาะ ทางภาคอีสานเขาจะเอิ้นว่าขี้ฝ้าว่าซั่น อันภาคกลางเขา ไทยเขาก็สิเรียกว่าก้อนเมฆนะครับ อีสานก็สิว่าขี้ฝ้าว่าซั่น ก้อนขี้ฝ้า อีเกิ้งนะครับ ภาษาอีสานก็สิว่าอีเกิ้งนะครับ ภาษาไทยก็สิว่าพระจันทร์นะครับ แสงจันทร์นะครับ พระจันทร์นะครับ อีสานบ้านเฮาก็สิว่าแสงอีเกิ้งนะครับ ก็สิเรียกบ่คือกันเนาะครับ ก็สิว่าแสงอีเกิ้งนะครับ ถ้าพระอาทิตย์บ้านเฮา ภาคอีสานก็สิเอิ้นตะเว็นนะครับ ตะเว็นก็สิเอิ้นตามจั่งซี้ล่ะเนาะครับผม ก็สิใช้เวลามันไม่นานนะครับ ขอบคุณ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณทุกแรงใจนะครับ ที่เข้ามากำลังใจ บ้านหลังน้อยๆ โอ้ย ออกมาข้างนอกคือสิแจ้งดีนะครับ แต่ว่าตอนนี้บ่ได้ออกมาครับ ยังอยู่ในก้อนเมฆอยู่นะครับ ยังอยู่ในก้อนเมฆ จักสิออกมาบ่บุบ่ครับ ออกมาแล้วแจ้งเติบแล้วครับ แจ้งเติบ มื้อนี้ก็จักค่ำเนาะ ประมาณแรมจักค่ำ เพราะเพิ่ง บ่รู้จักค่ำครับมื้อนี้ แสงจันทร์ แสงจันทร์หรือแสงอีเกิ้งนะครับ แสงจันทร์หรือแสงอีเกิ้ง ชมไปเรื่อยๆ ครับ ชมไปเรื่อยๆ โอ้ ออกมาครับ ออกมาแล้ว ชมไปเรื่อยๆ ครับ ชมไปเรื่อยๆ ยาวๆ ไป เพิ่นว่านะครับ ชมไปเรื่อยๆ เบิ่งอีเกิ้งนะครับ เบิ่งอีเกิ้ง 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 ดูไปเรื่อยๆ ครับ ขอบคุณที่มาติดตามให้แรงใจ ขอบคุณจากใจที่มากดไลค์กดเลิฟ ขอบคุณทุกคน มื้อนี้ก็นั่งแต่งเพลงไปครับ แต่งไปแต่งมาปวดหัว ก็เลยเซาร้องเซาแต่งนะครับ ก็เลยมาเบิ่งอีเกิ้งดีกว่าครับ จะได้พักผ่อนสมองครับ แต่งหลายก็ปวดหัวครับ แต่งหลายก็ปวดหัวซะดีบาดนี้ พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย พี่น้องจ๋า ป่าไม้แห่งนี้ก่อนเคยดูดี แต่มาบัดนี้ไม่เหลือให้ดูได้ชม ท่านตัดทำลาย วอดวายเสียจนหมดไป ไม่เหลือเอาไว้สักต้น ผู้คนจะอยู่อย่างไร เราทำนา อาศัยทำนาจากฝน ไม่มีต้นไม้ยืนต้น ฝนคงไม่ตกลงมา ช่วยกันเถิดนา ปลูกป่าทดแทนเสียไป วันนี้ยังไม่สาย หากเราจะมาช่วยกัน ป่าไม้แห่งนี้มีสัตว์น้อยใหญ่ อาศัยในป่า พึ่งพาดูดีสุขสม ไม่เคยเดือดร้อนเรื่องอยู่อาศัยของตน ไม่ต้องหลบผู้คน ผู้คนจะมารังควาน ซื่อจูนะครับ สะใภ้เยอรมัน สวัสดีจ้า มาชมเดือนนำจ้า ขอบคุณหลายเด้อครับ วันนี้พามาชมแสงจันทร์ครับ แสงจันทร์ แสงจันทร์ยามค่ำคืนครับ ตอนแรกๆ ก็แจ้งอยู่ครับ ตอนนี้ไหลเข้าไปในก้อนเมฆเมิดแล้ว บดบังรัศมีเมิดเลยครับ มันสิใช้เวลาบ่โดนหรอกครับ พอถือไปโดนๆ แล้วก็ปวด ปวด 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 ปวดแขน ปวดแขนครับ ขอบคุณเด้อครับ แวะเข้ามาให้กำลังใจนะครับ ก็สิถือไปประมาณจักบ่หลายนาทีก็สิลงแล้วครับ ชมบรรยากาศยามค่ำคืนครับ ยามค่ำคืน ยามค่ำคืน ดึกดื่นเดียวดายภายใต้อีเกิ่งนะครับ บ้านอีสานเฮาเอิ้นอีเกิ่งนะครับ เอิ้นอีเกิ่ง อีเกิ่ง ตอนนี้เปลี่ยนมือถือ เปลี่ยนมือถือแล้ว โอ้ เปลี่ยนมือถือแล้วครับ บ่แม่นเปลี่ยนมือถือนะครับ เปลี่ยนมือจากข้างขวามาเป็นข้างซ้ายถือครับ เลยเปลี่ยนมือถือ <laughs> ต้องเปลี่ยนครับ ต้องเปลี่ยน ก็สิใช้เวลาไม่นานนะครับ ไม่นาน ใช้เวลาไม่นานครับ เวลาไม่นานเท่าไหร่นะครับ พอถือไปโดนๆ มันก็จะปวดแขนซะแล้ว อีเกิ่งก็เข้าในเมฆเมิดแล้วครับ บ่เห็นหยังเลยบาดนี่ มาเบิ่งอีเกิ่งก็เมิด เข้าในเมฆเมิด มิดซีรีครับ มิดซีรีเลย เข้าไปในหั้นก็มิดซีรีเลย ใช้เวลาไม่นานครับ แบตก็สิหมดแล้วล่ะครับ สิได้ไปชาร์จแบต ไปชาร์จแบตคือเก่านะครับ สะใภ้เยอรมันจูเนาะครับ ชื่อจุ จุ คือสิผ่านแล้วเนาะครับ เดี๋ยวสิไปนั่นเบิ่งให้เนาะครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ มื้อนี้เป็นรอบสองครับ รอบแรกก็ประมาณ 20 นาทีครับ 20 นาที ชมสระน้ำครับ มื้อนี้ก็ ตอนนี้ก็สิใช้เวลาบ่โดนนะครับ ใช้เวลาบ่โดน บ่รบกวนเพื่อนๆ พี่ๆ นะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ เพิ่นก็มีติดบ้านนั้นบ้านนี้ ให้กำลังใจกันยาวๆ บ้านนั้นบ้านนี้เนาะครับ ก็บ่เป็นหยังครับ บ่ได้ ก็ทำหน้าที่ดีคือเก่าล่ะครับ เป็นกำลังใจให้กันยาวๆ ครับ โอ้ย เว้าไปเว้ามาก็เริ่มคอแห้งแล้ว เพิ่นสิว่านั่งเว้าอยู่ผู้เดียวเด้อ เพิ่นบ่เห็นนะครับ นั่งเว้านั่งปากอยู่ผู้เดียว ตอนนี้มืดแล้ว โอ้ย แสงจันทร์มิดอีกติครับ มืดสนิทเลยครับ มืดสนิทเลยบาดเนี่ย พามาชมแสงจันทร์ แสงจันทร์ก็เข้าไปในขี้ฝ้าหมดแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องจ๋านะครับ ทำงานก็เหนื่อย อยากมีคนนั้น อยากมีคนนั้นที่รัก บุญกฐินปีนี้บ้านเฮาม่วนหลาย ทั้งหญิงและชาย โอ้ ก็สิใช้เวลาเท่านี้แล้วเนาะครับ ใช้เวลาไม่นาน ใช้เวลาไม่นาน โอ้ย ใช้เวลาไม่นาน มันคือสิบ่ออกมาล่ะครับ แสงจันทร์ก็ได้ แสงจันทร์ก็สิบ่ออกมาแล้วเด้อ เข้าไปในก้อนเมฆมิดอิงติ่งแล้วครับ เข้าไปในก้อนเมฆมิดอิงติ่งครับ เข้าไปในก้อนเมฆมิดอิงติ่งเลยครับ เข้าไปในก้อนเมฆมิดอิงติ่งเลย มืดสนิทเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องจ๋า มืดมิดอิงติ่งเลย เก็บกระเป๋าตามหาเวลา มันยากนักหนา เวลา 4,000 ชั่วโมง เดินเร่ร่อนไป เหนื่อยใจก็ต้องทนเอา ในเมื่อเราเข้ามาแล้วต้องสู้ ไม่หลับไม่นอนอดทนสู้มา เมื่อถึงเวลาเข้ามาเป็นแรงใจกัน ต่างคนต่างมาหนุนพาให้ถึงเส้นชัย กำลังใจให้กันและกัน 4,000 ชั่วโมง ใครๆ ก็ตามหา สู้ไปเถิดนาไทย ร้องไปก็จำบ่ได้ เฮ็ดจั่งใดก็จำบ่ได้ โอ้ เบิ่งแสงจันทร์ค่ำคืนนี้นะครับ เบิ่งแสงจันทร์ยามค่ำคืนนี้ เงียบเหงาเศร้าซึมครับ เงียบเหงาหลาย เงียบเหงาหลาย ขอบคุณเด้อครับที่เข้ามา เดี๋ยวมื้อหน้าสิไปชมให้ยาวๆ นะครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันครับ จัดให้ยาวๆ เลย GUT สะใภ้เยอรมัน ร้องเพลงก็จำบ่ได้ครับ จำเนื้อร้องบ่ได้ จักสิร้องเพลงหยัง บ้านอ้ายอยู่บ้านดงเย็น คิดหาเพลงร้องครับ ใช้เวลาจัก 20-30 นาที 20-30 นาที นั่งเว้าอยู่ผู้เดียวนี่แหละครับ นั่งเว้าอยู่ผู้เดียว โอ้ย นั่งเว้าอยู่ผู้เดียว นั่งอยู่คนเดียวคืนนี้บ่มีไผแล เจ้าไปอยู่ไสบ่มาให้แรงใจ ตอนหัวค่ำนั้นเจอกัน ดวงจันทร์ดวงใจมีไผบ่รู้ แสงจันทร์ก็เข้าในก้อนเมฆเมิดมื้อนี้ครับ มื้อนี้ฟ้าก้อนเมฆก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย หลายจนบ่เห็นดวงจันทร์แล้ว ตอนแรกก็งามงาม ตอนนี้หายไปหมดแล้ว โอ้ย ละเงิด สิฮอดบ่ดอ 4,000 ชั่วโมงนี่นะครับ บ่ฮอด บ่ฮอดก็บ่เป็นหยังเนาะครับ สู้ต่อไป ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่เข้ามากำลังใจแรงใจ ซั่นก็ไว้แค่นี้ละเนาะครับ บ่มีผู้ใดมาย่างใกล้ สาดใกล้ ขอจบไว้แต่เท่านี้ละเนาะครับ ขอบคุณเด้อครับที่เข้ามากำลังใจ หนึ่งเดียวในค่ำคืนนี้นะครับ หนึ่งเดียวในค่ำคืนนี้ หนึ่งเดียวในค่ำคืนนี้ หลังจากนี้ไปก็สิไปปิดมือถือชาร์จครับ บ่ ปิดมือถือชาร์จ ปิดมือถือชาร์จเนาะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณเด้อครับ ทุกมื้อนี้ขอขอบคุณหลายๆ ครับ ไว้โอกาสหน้าเจอกันเนาะครับเนาะ